เงินกีบเฟ้อแฮง เงินหนึ่งพันบาท แลกได้ตั้ง เจ็ด แสนกีบหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก
อันนี้ใส่
เจ็ด อันนี้คือเจ็ดแสนกีบ เท่ากับเงินบาทหนึ่งพันโอ้โห อันนี้คือ แบงค์ใหญ่ที่สุด ของลาวคือหนึ่งแสนกีบแต่ที่ไทยใหญ่ที่สุดคือหนึ่งพันบาท สุดยอดเลยเงินเฟ้อมาก นี่ทุกคน สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องคะมื้อนี้แพรวากะสีมาสรุปเงินนะคะให้พี่น้องฟังเนาะว่าหลังจากที่เฮาได้เฮ็ดหันเฮ็ดนี่นะทุกคนสร้างบ้านแล้วก็สินับเงินให้สร้างนะ อันนี้เฉพาะอันนี้นะพี่น้องคะนี่นะจะให้เบิ่งเนาะ นี่เลยค่ะ นี่เลย ติดเพดาน ในราคาสิบล้านกีบพี่น้องคะติดเพดานในราคาสิบล้านกีบแต่ว่า ยังบ่ทันได้จ่ายสร้างนะกำลังสิจ่ายนะพี่น้องคะนี่ก็เลยนับเงินเนาะว่า ในราคาสิบล้านกีบนี่สิ หลายปานใดถ้าสิบล้านกีบก็ประมาณหมื่นกว่าบาทก็ถือว่า ปัจจุบันนี้เนาะดีแต่ว่าเพิ่นเอาเป็นเงินกีบนะเพราะว่าเงินมันเฟ้อแฮงนะพี่น้อง
หน้าห้าอย่างกะทิเอามาเขา
เฟ้อขึ้นทุกมื้อทุกมื้อนี่นี่นะทุกคนอันนี้คือไม่ถึงสิบล้านกีบนะ
แต่บางทีมาต้มนี่ก็ได้นี่ฮะ
ไม่ถึง และ ทุกคนเชื่อบ่ว่าคือตอนนี้หันหนึ่งพันบาทเนาะหนึ่งพันบาทเนี่ย แลกได้ตั้ง เจ็ดเลยนะ เจ็ดใบเลยนะทุกคนเนี่ยมันเจ็ดใบ หกเนี่ยเจ็ดใบ อืม นี่เลย เจ็ดใบ สุดๆ เงินเฟ้อแห้งตอนนี้ ดูอันนี้คือ เป็นปึกๆเลย เนี่ย ปึกๆ ทุกคนคะ อันนี้คือเงิน หกล้านกว่า นี่เลย หกล้านกว่ากีบแต่คิดเป็นเงินบาทนะพี่น้องคะ หกล้านกว่ากีบนี่คิดเป็นเงินบาทนี่แค่ หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเอง หนึ่งหมื่นบาทนะเพราะว่าปัจจุบันนี้คือเรทเงินเนาะ อ่าหกล้านหนึ่งหมื่นเท่ากับหกล้าน หกแสนกว่า แม่นบ่แม่หนึ่งล้านเท่ากับหนึ่งหมื่นเท่ากับหกล้านเนาะ เพราะว่า
หกล้านห้า
หนึ่ง หกล้านห้าเนาะเรทต่ำนะทุกคนคือเรทต่ำแล้วหนึ่งหมื่นเท่ากับหกล้านห้าแต่คือเงินในมือแพรวานี่คือ หกล้าน ห้าแสน หกล้านห้าแสนพี่น้องค่ะ กับประมาณ หกสิบอ่า หกสิบห้าใบ แบงค์แสนเนี่ยหกสิบห้าแบงค์ แต่ถ้าเป็นเงินบาทนะ เป็นเงินบาทพี่น้องค่ะ เป็นเงินบาทนี่แค่สิบใบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบนะทุกคนนี่นี่แค่สิบใบเนาะเป็นเงินเป็นเงินเป็นเงินบาท แต่ทุกคนเชื่อบ่แพรว่านั้นมาตำอิดเนาะ <laughs> ก็หลงๆลืมๆนะเพราะว่าเฮาอ่าแพรว่าบ่บ่ทันได้คุ้นเคยกับการใช้เงินกีบเนาะเพราะว่า และก็มันก็สิใช้ยากแน่คือเอาจริงๆนะทุกคนทุกคนเชื่อไหมคะว่าแพรวาไปเนี่ย หิ้วกระเป๋าอย่างนี้ไปเลยนะ เงินนี่เต็มกระเป๋าเลยนะทุกคนเงินเต็มกระเป๋าแต่ถามว่า เฮาใส่ หลายแป๊บเดียวเบิด คือวันก่อนนะเนาะแพรว่าไปซื้ออ่านมจีนนะหรือว่าไปซื้อข้าวปุ้นเนาะแพรว่าเห็นแม่ค้านั่นเอาเงินนั่นใส่กระสอบแพรว่าเลยทวงว่าป๊าดที่โทคือเงินหลายแท้ใส่กระสอบเลยบ่เงินเนี่ย แม่ค้าว่าอุ้ยเจ้าเห็นส่ำนี้บ่เจ้าว่าหลายข่อยไปจ่ายค่าข่อยซื้อปลาที่เอามาขายนี่ ห้าสิบล้านกีบเพิ่นว่าโอ้ห้าสิบล้านกีบ ราวๆประมาณแปดแสนนะพี่น้องห้าสิบล้านกีบอะ โอ้โห โอ้ราวๆประมาณแปดหมื่นนะบ่แม่นแปดแสนเนาะก็ประมาณแปดหมื่น โอ้โห เราว่าเราใส่กระสอบไปเลย ทุกคนคะจะหาว่าคนลาวจนบ่แม่นนะรวยค่ะดูสิคะ รวยมากเงิน หกล้านกว่า เท่ากับ หนึ่งหมื่นบาทไทย เนี่ย สุดๆเอาจริงๆเลย สุดๆ ไปถึงสิบล้านนะ เพราะว่าขนาดเงินซ้ำนี้เนี่ยยังบ่ถึงสิบล้านที่จะจ่ายค่าอ่ะตีเพดาน
เครือ
ข้างบนนะบ่ถึง หลายซื่อๆก็เลยแบบเขาก็เลยอยากได้แบบเงินบาทกันเนาะเขาบ่ค่อยอยากได้แบบเงินกีบเพราะว่า อ่ามันหลายและมันใช้จ่ายยากสำหรับคนอื่นอาจจะคิดว่าสบายนะแต่สำหรับแพรวาแพรวานับจนเมื่อย เนี่ยนับจนเมื่อยพี่น้องคะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ พี่น้องเอ้ยเงินกีบพุ่นนะ สุดยอดเลย ใบหนึ่งแสนกีบ โอ้โห รวย เนี่ยเงินกีบทั้งนั้น พี่ หนึ่งแสนกีบรวม สิบ สิบกว่าล้าน อันนี้คือ เงินหนึ่งพันบาท ได้ เงินกีบคือ แบ่ง แบ่งแสนนี่ แบ่งแสนนี่ใหญ่ที่สุดอะ แต่ว่าอันนี้คือสองพันกีบเนาะสองพันกีบอันนี้หนึ่งพันกีบ ห้าร้อยกีบนะ คือใบที่น้อยที่สุดแต่เดียวนี่ถ้าว่าใบร้อยกีบบ่ค่อยมีนะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะมันก็คือมันหลาย แต่ถ้าเป็นเป็นเหรียญก็สิประมาณนี้เนาะอันนี้คือเหรียญบาท เหรียญห้า เนี่ย พี่น้องคะเนาะและคนลาวนี่คนลาวนะพี่น้องเวลาเพิ่นนับเงินเนาะเพิ่นสินับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอฮอดสิบปุ๊บนะเพิ่นก็จะแนบแบบนี้เลยเพิ่นสิมักแนบแบบนี้ <laughs> เนี่ยคือเฮ็ดเป็นหัวเป็นหัวแนวนี้เนาะพี่น้องงานเฮ็ดจังซี่ก็คือ อ่า หลักล้าน เนี่ย หลักล้านหนึ่งล้านกีบประมาณ พันกว่าบาท ประมาณพันหา บ่ถึงบ่ถึงพันหาเพราะว่า เพราะว่าหนึ่งพันบาทเท่ากับหกแสนหา กับประมาณพันสองพันสามพี่น้องหนึ่งล้านกีบอืม ก็ประมาณประมาณพันกว่าบาทประมาณพันนิดนิด บ่ถึงพันหาประมาณพันสามประมาณพันประมาณพันสองพันสองเนี่ยประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย อ่า ห้าสิบบาทพี่น้องเท่ากับหนึ่งล้านกีบเนาะ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าเป็นหยังคือบ่ให้เงินบาท คือบ่เอาเงินบาทให้สร้าง คือนับเงินกีบให้เพราะว่า ทุกคนอาจจะรู้ดีเนาะว่า อยากเก็บเงินบาทไว้นะพี่น้องเพราะว่าเงินมันเฟ้อเนาะนับมื้อยิ่งเฟ้อขนาดเลยแพรวาก็เลย อ่าเว้ากันกับแม่เนาะว่า นับเงินบาทให้สร้างดีกว่าเพราะว่าเฮาคิดในราคาที่แบบว่าสิบล้านกีบสิบล้าน อ่าแปดแสนกีบพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทุกคนบ่ต้องว่าแพรว่ามีเงินหลายนะทุกคนและก็บ่ต้องคิดว่าแพรว่าอวดเนาะเพราะว่าอันนี้คือเอามานับให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องว่าในเรทเงินปัจจุบันนี้ว่าเงินมันเฟ้อขนาดใดและก็ หลายๆคนก็ต้องการที่จะมีเงินบาทเก็บไว้นั่นเองเนาะถ้าเงินกีบอ่ะเฮาบ่จำเป็นเฮาก็บ่อยากเก็บไว้นะ เพราะว่า นับมื้อมันจะเฟ้อนะแต่ว่าถามว่าที่แพรวาเฮ็ดเรือนนี่ เฮ็ดเรือนหรือว่าบ้านหลังเนี่ยแพรวาจ่ายเงินบาทเนี่ยบ่จ่ายทุกคนเงินบาทก็จ่ายประมาณแสนกว่าบาทนะ นี่นะทุกคนเขาต้องนับแบบนี้เพราะว่าเพิ่นสิได้รู้ว่าหลักล้านหลักล้านเลย เพิ่นสิบ่นับแบบนี้นะคืออยู่ไทยเนาะเพิ่นสินับเป็นปึกเป็นปึกเลย เนี่ยเขาก็จะคัดคัดไว้เป็นหัวเป็นหัว ทุกคนคะแพรว่าสิมาสรุปเนาะขนาดนับเป็นเงินบาทนะเพิ่นก็ยัง คัดหัวคัดเป็นหัวแบบนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า หกเจ็ดเพิ่นก็คัดเป็นหัวแบบนี้
เจ็ดหมื่น
นี่เลยเจ็ดหมื่นนะพี่น้องและอันนี้ก็คือคัดเป็นหัวแหลบๆเป็นหัว อันนี้เนาะแต่อันนี้มันคือสีแบบ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก หกล้าน เจ็ดล้าน แปดล้าน แปดล้านนี่ ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณหมื่นกว่าบาทเองเนี่ย แพรว่าอยากจับเบื้องนี้นะทุกคนเบื้องซ้ายแพรว่าเพราะว่าเจ็ดหมื่นนี่ก็ประมาณ หลายล้านอยู่เนาะแม่เนาะ
อืม
หกอ่าเพราะว่าหมื่นหนึ่งก็หกล้านหาเนาะ
สองหมื่นกับสิบสามล้าน
สองหมื่นสิบสามล้านก็ประมาณสิบสาม อ่าเศร้าหก สามสิบปลายล้านพี่น้องสี่สิบล้าน คิดเบิ่งว่าเงินส่ำนี้สี่สิบล้านกีบแต่ว่าเงินปึกบักใหญ่เนี่ย แปดล้านกีบเท่านั้นทุกคนไผสิบ่อยากจับเงินบาทเนาะไผสิบ่อยากมีเงินบาทครอบครองมันเป็นไปบ่ได้นะทุกคนอันนี้คือ เฮาเว้าโดยความสัตย์จริงเนาะแบบผู้ใดก็ต้องการที่จะครอบครองเงินบาทแม่นบ่เพราะว่ามันมีมูลค่าและมันมีราคามันมีคุณค่าพี่น้องค่ะคิดเอาแค่นี้เนาะจับ เบื้องนี้หลายกว่าแต่เบื้องนี้น้อยกว่าแต่คุณค่าและกะ มันหลายอ่ะเอาจริงๆนะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะเดี๋ยวบางคนจะหาว่าอ่ะแค่ว่าลืมศาสตร์นะทุกคนว่าบ่ให้ค่าเงินกีบมันบ่แม่นนะเฮาเว้าในความเป็นจริงว่า อ่าในตอนนี้หันเงินมันเฟ้อเนาะและบ่ใดที่เฮาคิดว่า เงินตัวใดที่มันมีค่านะทุกคนสกุลเงินอันไหนที่มีค่าเราก็อยากจะถือไว้ เพราะว่าไม่มีใครไม่อยากถือเงินที่ ไม่มีคุณค่านะทุกคนเนาะเอาจริงๆโอเคนะคะพี่น้องเนาะคลิปนี้พี่นี่นะคะพี่ว่าก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะผิดพลาดประการใดด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจพี่ว่าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเนาะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะสบายดี